ครับ
สวัสดีค่ะคุณบี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณซูซาน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณคุณบี
โอ้ดีใจจังเลยค่ะกดติดยากมากเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับคุณบีอยู่กรุงเทพเหรอครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
ครับอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ค่ะ
เอ่ออยู่แถวบางกะปิค่ะ
อ่าบางกะปินะ
อ๋อบางกะปิค่ะ
ใกล้ๆนี่เองนะ
ใกล้ๆเรานี่เองครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือคุณบีคุณบีคือรู้จักบาร์โคนี่ใช้ผลิตภัณฑ์บาร์โคนี่มานานแค่ไหนแล้วอะคะ
อ๋อใช้มานานแล้วค่ะใช้อยู่ประมาณเกือบสามปีกว่าได้
ค่ะ
โอ
แล้วอะค่ะ
ครับผมอืมดีใจจังเลยแล้วมี
้สามปีกว่านะครับ
ปัญหาแรกค่ะ
ผลข้างเคียงอะไรไหมอ่าฮะ
ค่ะ
ปัญหาแรกที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเป็นสิวอะนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ค่ะมีรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวแล้วก็มีหลุมสิวอะค่ะ
อืม
อ๋อปัญหาสิวหลักๆเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก่อนจะมาเจอบาร์โคนี่เนี่ยครับใช้วิธีไหนในการดูแลตัวเองอยู่ครับ
อ๋อก็ไปทางคลินิกมั่งอะค่ะเพื่อไปการกดสิวมั่งหรือว่า
ครับผม
เลเซอร์มั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อแล้ว
ดีขึ้นบ้างไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณบี
อะไรนะคะ
ดีขึ้นบ้างไหมฮะผลลัพธ์ที่ได้มาหลังจากที่ไป
ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ก็
ทำ
ค่ะตอนแรกก็ดีขึ้นนะนะคะแต่ว่า
ครับ
หลังจากที่ไปรักษามาค่ะก็เริ่มมีอาการที่ว่าผุดขึ้นมาค่ะสิวอะค่ะจะเป็นลักษณะที่อักเสบแล้วผุดขึ้นมาค่ะ
อ๋อ ปะทุขึ้นมาเยอะกว่าเดิม
เผอิญว่ามีโอกาสเพื่อนแนะนำค่ะให้ชมในรายการแล้วมีโอกาสตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าหน้าตอนนั้นก็เริ่มเป็นเยอะมากแล้วอะค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ก็ค่ะก็แต่ว่าเพื่อนเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้อยู่ดูจากเพื่อนนะคะ
ครับ
ก็เลยเริ่มลองใช้เป็นบางตัวมากอะค่ะ
อืม ครับโอ้
ก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับอะค่ะ
ครับเรียกว่าได้เพื่อนดีนะ
อ๋อ ได้เพื่อนดีได้เพื่อนที่บอกแนวทางในการแบบว่ารักษาได้ดีได้ถูกวิธีนะครับแล้วได้ใช้ตัวไหนไปบ้างครับคุณบี
ครับ ใช่
ใช้เกือบทุกตัวนะคะปัจจุบันนี้เพราะว่าใช้มาสามปีกว่าแล้วอะค่ะ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
ครบทุกตัวนะค่รับ
แม
ครบทุกตัวนะฮะแล้วมีผลข้างเคียงบ้างไหมคุณบี
ค่ะ
ไม่นะคะ
อือฮึ
ครับ
ไม่มีนะคะใช่
อ่า ค่ะ
ก่อนที่ว่าจะมารู้จักแล้วก็ที่แจ้งอะว่าคือไปตามคลินิกต่างๆที่มีการลงสื่อโฆษณาค่ะแล้วก็จะ
ครับ
ครับ
อ่า
ไปรักษาตามๆนั้นนะคะแต่ว่า
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอรักษาตามคลินิกต่างๆอะค่ะ ก็คือพบพบพบแพทย์ใช่ไหมคะ
ก็มีความ ก็คืออย่าง ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าเอ่ออาการก็จะยุบลงบ้างแล้วก็กลับคืนฟื้นขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนกับว่าพอ
อืมปะทุ
ค่ะจะเป็น
ไปรักษา
ขึ้นมา
เป็นหายหายๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะหายไป
ครับ
ครับเป็นเป็นหายหายๆเนาะคุณบี
อืม
อ่า
เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาใช้บาโคนี่แล้วครับมีเป็นเป็นหายหายบ้างไหมฮะ
ไม่ค่ะมันก็จะเริ่มพัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะตามลำดับนะคะ
อืม
ครับผม
แต่ว่าการเห็นผลก็ไม่ได้ไวอะนะคะเป็นไปตามลำดับเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นนะคะ
ครับ
อ่า
อ๋อเพราะปัญหาเราเยอะนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
จนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะผิวหน้าของคุณบีอะค่ะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
อ่า
เอ่อคนที่เห็นบีเนี่ยค่ะจากเอ่อเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยจนเพื่อนๆเก่าที่มาเคยมานั่งกินข้าวกันหรือมาคุยกันอย่างเงี้ยพอมาเห็นอีกครั้งนึงเนี่ยก็รู้สึกตกใจอะค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็คือมีเพื่อนอะนะคะที่บอกต่อเนี่ยก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่บาร์โคนี่เรียบร้อยแล้วอะ
อ่า
ครับโอ้
ค่ะเพื่อนที่เป็นปัญหาเดียวกันหรือว่ามีปัญหาอื่นที่เอ่อพอแนะนำให้เพื่อนทราบได้เนี่ยก็คือจะให้เพื่อนเนี่ยมาทดลองใช้ดูอะค่ะ
ครับ
ครับผม
ทุกวันนี้ค่ะทุกวันนี้บีเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ไม่มีหน้าร้านด้วยนะคะ
อ๋
โอ้
โอ้ดีจัง
นี่
อดีจัง
เลยนะครับ
อยู่อยู่ที่ไหน
นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คะอยู่ที่กรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
หยุด
ใช่ค่ะอยู่บางกะปินี่แหละค่ะ
อ๋
โอ้
โอ้
อเป็น
ใคร
นี่
ไงล่ะ
ที่อยู่ย่านบางกะปินะติดต่อ
ก็คือค่ะ
อ่า
คุณบีได้เลยนะฮะ
ค่ะก็คือการขายเนี่ยก็คือจะบอกต่อนะคะสำหรับคนที่เพราะว่าหน้าของเราเนี่ยคือคนสมัยเอ่อเมื่อแต่ก่อนสามปีที่แล้วเนี่ยที่เห็นเราเนี่ยก็จะเห็นเราในพื้นหน้าที่เป็นลักษณะลักษณะอย่างนั้นพอเริ่มใช้มาเขาจะเริ่มทักกันเรื่อยๆอะค่ะอันนี้
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
อืม
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรมากค่ะเพียงแต่ลงลงเงินค่ะที่จะซื้อสินค้ามาแล้วมันก็ขายได้ตัวมันเองค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าแล้วแล้วผลกำไรเป็นยังไงบ้างคะตอบผลตอบแทน
อื ม ครับผลตอบแทน
ก็ดีมากอะค่ะ
แน
อ๋อ
่
ดีใจด้วยนะฮะ
แน่งั้นอย่างนี้นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะมอบสิ่งดีๆอยากให้แล้วกันเพราะว่าถือว่าเป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
ครับ
ครับ
อิสระด้วยนะ
ครับ
อืม
ก็คือเรียกว่าเป็นเหมือน
ค่ะ
recommend นะคะแล้วเกิดเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีผลกระทบบ้าง
ครับผม ส่งผลกระทบต่อการค้าขาย
อ่าผลกระทบ
ครับ
นะ
มากค่ะก็จะมีลูกค้าโทรเข้ามาถามสับสนไงคะ
ต่อการค้า อ่า
อ่า
บางคนคือเกิดอาการสับสนนะ
นี่นะคะคุณบีของเรานะคะเรียกว่าก็ต้องขอขอบคุณคุณบีมากๆเลยนะ
ครับผม
ครับ
คะที่เรียกว่าเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของเราแบบไม่มีหน้าร้านแล้วก็บอกว่าลูกค้าส่วนเหมือนกับส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นกังวลใจแล้ว
ค่ะ ก็เข้าใจ
ใช่
ก็
อ่า
ครับ
เข้าใจนะคะเ
ครับ
ครับ
พราะว่าเรียกว่าได้ใช้ได้สัมผัสก็จะรู้เลยว่าเอ้ย
ครับ
product เนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นอย่างนั้นแน่นอน
ครับ